ดีค่ะ พี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> อยู่กับแม่นางตองอูค่ะ ช่องตองอูรำเพลิน Official ค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้มากินข้าวเช้านำกันเด้อค่ะ พี่น้อง แม่นางตองอูได้อีหยังกินแหน่มาเบิ่งกันค่ะ พี่น้อง มาดูกันค่ะปลาทูปิ้งปลาดุกปิ้งหมูตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ ลวกผัก ผักกาดหญ้าผักกาดดาว ผักหอม ผักกะหล่ำดอกลวก แล้วก็ตัวนี้ค่ะพี่น้องค่ะ แจ่วหน่อไม้ส้มค่ะ แจ่วหน่อไม้ส้ม แจ่วหน่อไม้ส้มแบบยั่วๆค่ะพี่น้องค่ะ แบบแซ่บๆ สูตรสไตล์แม่นางตองอูค่ะพี่น้องอะมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ มาค่ะ มาค่ะพี่น้อง รับหลานซุปหน่อไม้ส้มผักกาดหญ้าแซ่บๆค่ะพี่น้องมาเด้อครับพี่น้องป้องปายผักกาดหญ้ากินกับซุปหน่อไม้ส้มแซ่บครับเนาะ หนาวพี่น้อง หนาวหลาย ไปเบิง มาเบิงคุณแม่กิตตากินแบบ แบบมินิ <laughs> นั่งเตาไฟแล้วก็กินข้าวแบบว่าพี่น้อง เอิ้นพี่เอิ้นน้องกินน้ำแน่
ข้าว
มาเด้อพี่น้องหัวตะมาแต่หาหมอพี่น้องค่ะ ไปเจาะเลือดเจาะหยังหัวตะมา
ปวดเจาะ
อืม
หนุ่มเรื่อย
หืม
ปวดแขว
ปวดแข้ว ใส่เบิ่งดูเบิ่งอันอันนี้ดู
เบิ่ง
ใส่ยิงดู เออ
หย่ำบ่ได้
อืม พี่น้อง เอิ้นพี่เอิ้นน้องเอิ้นแฟนคลับเอิ้น เอฟ ซี มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เด้อเอฟซีกินข้าว ผักเรา
<laughs> ผักกระเดาพี่น้อง ตุ้ยซุปหน่อไม้ส้ม
แซ่บ
งดข้าวงดน้ำ
เอากินข้าวแต่เมื่อคืนนี่
หมอว่า อืมบ่ได้กินข้าว หมอจะได้กินปิ้งอีหยังนี่ ปิ้งหยังพี่น้องนี่ ก็เอิ้นปลาหยังใหญ่ ปลานักเลง ปลาขี้โกะ <laughs> กับปลาเคียเหลืองพี่น้อง
ปวดแขวแฮง ทั้งหิวข้าวทั้งปวดแขว
มาเด้อพี่น้องปองป่ายสุภูสุคน มากินข้าวกับคุณแม่กิตตากับคุณแม่นางตองอู่ค่ะพี่น้องโอ้ย ลาวจะเสียบแล้ว ผักกาดย่าง ผักกระเดาพี่น้อง อืม ทั้งหิวทั้งหิวทั้งปวดแขว
ก็เลย ข้าว
<laughs>
ยำบ่ แขวบ่ละ
มามาพี่น้องมาค่ะมามาพี่น้องกินข้าวน้ำกันค่ะ
ห้าสิบกว่าปีแขวบ่ล่ะ
กินข้าวแล้วก็ นั่งฝิงไฟไปพร้อมพี่น้องค่ะ พุ่นสู้ๆพุ่นเด้สู้ๆให้ไปโรงพยาบาลเด้อคันว่าสู้ๆเด้อไปเจาะเส้นเลือดใหญ่ให้เขาตรวจนี่
แต่น้อยก็ตายแล้ว
อืม พี่น้องค่ะ มากินข้าวนำคุณแม่กิตตานำแม่นางตองอูเด้อพี่น้องโอ้ยเป็นตาแซ่บพี่น้องแก้ว แก้วหน่อไม้ส้ม น้อง กินเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ
ต้นมาผม
<laughs> แฟนคลับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำมาเด้อ เอฟ ซี เมืองไทย เอฟ ซี ต่างประเทศมาค่ะกินแก้วหน่อไม้ส้มพี่น้องค่ะ อาหารบ้านๆแซ่บแซ่บแก้วหน่อไม้ส้ม ดูนะพี่น้อง <laughs> กินแบบง่ายๆมองนั่งกินแม่ตา มองนั่งกินเหล้า ฝิงไฟไปพร้อมพี่น้องค่ะ พอได้ไออุ่นก็กินข้าวแซ่บ เบิ่งครับพี่น้อง
ปวดแข้ว
เบิ่งแม่กีตาร์ก่อนค่อยไปเบิ่งแม่นางตองอูอีก
มีโกะ
ปิ้งปลากิโกะ
ทำแม่ปวดแข้ว
คอยย่ำเอา
ปวดแข้วแห้งทั้งนี้ปวดทั้งนี้ปวด ปากกระเดาเบิด ต้นนึงละ
ยายนางไปใส่บ่มากินข้าวนำ ไปนาเตอ
แม่ซื้อหอนไปใส่เบิดไป
หมดแล้ว แต่ว่าเอออยู่นั่นนั่นเดี๋ยวอยู่ ในพักข้าวเนี่ยอยู่อันนึง
ต้นมันได้ยาก แม่แม่นั่นน่ะ
มาครับพี่น้องป้องไปสุภูสุคนค่ะ มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง โอ้ย จักว่าเอวจักว่าไห้อีหยัง
แต่เจ้าบ่ต้มเขา
อันเขาอยู่ใกล้ๆนึงก็ฮ่าฮ่าฮ่า ย่านแต่เอ่ม
มีให้อุ้มไป อีก็อุ้มมึงก็หนีมึงใส่กูอุ้มมึงใส่แต่
แกมันลงอัน อันนี้เป็นนักอยู่
ต้มผักมันบ่ทันได้เป็นจริง
เป็นไป ขันไม่อ่ะ
หัวหัวเต่านั่นไป
มาเด้อพี่น้อง
เราก็เสียหนัง
มากินเดี๋ยวนี้เต็ม เบียมไอ้เบียม เบียม มากินข้าวไหม ฮะ อ้าว
ยืน แม่
อืม อืม กินเบิด เครื่องก็เบิดอัน ก็ได้อีหยังให้พ่อไปฮอดเขากัน
ลาบปลา
เรียกว่าแกงกะทิอ่ะ
ลาบปลากับ หมักเจีย
จะลาบป่าตั้งแต่เมื่อคืนน่ะ เนาะ เออดอกนาน เฮ็ดซ่าโพดเวลาแก้วน้องไม่สมกันเลย
ต้น บ่
อืม
น้ำแม่ป้อนเขามามามิด
อืมเริ่มเห็นสาระเนี่ย เอาเดี๋ยวไปนอนกินข้าวน้ำกันครับ เดี๋ยวสาระเนี่ยใส่กัน
มันนั่งอยากเขาบ่มีคนนั่ง
แซ่บบ่แกงหน่อไม้ส้ม
นะ เก็บทั้งสองฉาก นะหากินก่อน
คน เอาไปป้อนหุ่นเนื้อก็ให้อีก
มีหมองนั่งเลย
มานี่
มาให้ใกล้บัดนี้แห้งสิน
นั่ง
โคกนะมัน
แต่มันนั่งแต่ นั่งตัวผิด
เรื่องยาก
คนน้อย นั่งติดไป คือบอกกับบอก ทางไป ร้านแซ่บแต่แบบ ลาบหมูแซ่บแท้ กินกินหัวกิน แต่มาหมักนี่ ซื้อแต่มาม่านะให้มันกิน
มาเด้อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน
เพราะว่ามันเด้
มากินข้าวนำกัน
วัดแล้วมันมักมันมัก
ซุปหน่อไม้แซ่บจับพี่น้องอืม
เอาก่อน
เฮ้ย
กินหัวจมห้องอ่ะ อืม เอาก่อน มีไข่นี่
ปลาทูเก่งจากบ้านล่ะ
สามสิบห้า
บ้านยายจ้อยไม่ได้หลายตัวอยู่
ฮะ
บ้านยายจ้อย ได้หลายตัว
เดียว เอา หน้ากระเป๋าเนี่ย เอาก่อน
หนาวคักหนาวเนี่ยฮะ ขนาดสามโมงสี่โมงยังหนาวอยู่
แล้วทำท้องเขาจะบอก
ยังหนัก
พ่อก็ไปเฮ็ดหยัง ฮะ
แต่ว่ามันเราลืมห่อเขา
ว่า
เออ
น้ำเหลือง
เขาก็เป็นอย่างนี้เขา
สิบแล้ววะ
มันกินแบบหมูหลาย
บักโมก็จะกินหลายจ้ะอีตองพาน้องกินอยู่
กับหยัง แม่กินบ่เนี่ย
บักโมบ่แดงครับ
กับปลาทูบ่ปลาทูบ่ กินข้าวกินกินแดง กินกับปลาทู
พาไปหาหมอพุ่น
กินกับทูเนาะ มันก็เสียแต่เป็นกุ้มเนาะ เอาทูมันมาแล้วเนี่ย
อันนี้เอา เอาข้าวเหนียวบ่ คอยอุ่นท้องเอา
หมักปลาทู
บ่มัก เนียนมักกินอาหารบ้านๆแต่ตำบักหุ่งมันยังกินได้ เนาะหลานเนาะ
ครับ โอ้ย
ตำบักหุ่ง
ได้ไปอาบน้ำ
ตำบักหุ่งยังกินได้เนาะ
เช็ดหน้าให้
แม่นบ่ ตำบักหุ่งบักหลากินได้บ่ กินบ่
กินได้ครับ
เดี๋ยวแม่สิซื้อมาให้กินบ่บักหมัว
เจ้านั่นมัน หมักไหม
เออเดี๋ยวแม่ลาบักไม้มาให้เนาะ เออ
แบ่งไว้ไหมนี่
หามึงเอ้ย
เดี๋ยวจะแบ่งไว้เดี๋ยว
เดี๋ยว จับตำบักหลาเถอะ ขวดหนึ่ง
ซองอันนี้
ฮะ
ขวดซอง
อือ ว่ามันก็หลายครับ แต่ว่ากับเบิดคือเก่าเหรอวะ
เที่ยงกันไปแล้ว เข้าทำงานนี่ก็ กิน มันเจง อ้ำ ส่วนส่วน จกของ
ลวกผักกระหยิบ <coughs> โอ้ย เกลียนเขา
เราก็มา
เอาบ่เนี่ย เอาบะมัว เอามัว
ว่าอืม
เอาไม่มักมัว อย่าหายแม่บ่มักคนขี้เศร้าขี้แง หมูแซ่บ ไม่ได้กินปิ้งข้าวกีบ่ กินบ่ กินบ่ น้องต้นกินปิ้งข้าวกีบ่แม่ปิ้งให้กินกินบ่ เนาะ ไม่ใช่ครับปิ้งข้าวกีเนาะ เนาะข้าวกีอัน กับแก้วปลาแก้วปลาแดกนะ มาแก้วปลาแดก มาครับพี่น้องค่ะกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องแฟนคลับ แฟนหมอลำสุผู้สุคน เอฟ ซี สุผู้สุคน เมืองไทยเมืองนอกมากินข้าวน้ำกัน
เอาแก้ว
ของแซ่บ
พูดอะ
ของแซ่บครับพี่น้องของแซ่บ
เพิ่งอยู่แม่เทิงฟูพุ่นเนาะ
ของแซ่บของภาคอีสาน ซุปหน่อไม้ส้ม
กินบ่ได้บักหลาเจ็บท้องกินบ่ได้ ท้องบ่ดีกินบ่ทันได้
เวลากินซุปหน่อไม้ส้มบ่ได้บ่ว่ากินบ่ได้มันนั่นนี่ตัวลูกเจ็บท้อง หยิบพาไปพายายตาไปหาหมอแล้วพามึงไปหาหมออีกโอ้ตายกู เอายาอีหยังก็ละเอียนนี่แม่มันอัน ไม่ให้กิน ยาอีหยัง
มันคายบอกอ่ะมันดันออกมา
หยอดธาตุ เครื่องเขากินอย่างนี้
อืม
หนาวกระดอกกระเดียพากันซื้อน้ำแข็งมาเส้นกระติกอุ้ย กาแฟผู้หนึ่ง
แล้วมัน อืมต้องกินข้าวกินข้าวเอาไปกินได้
เป็น
เม็ดเม็ดเอา เอาก็ยัง
เดี๋ยวแม่พาไปซื้ออะไรมากิน กินบ่
แม่ไปเอาแม่เหนือมาให้กินก่อน
กินบ่คันคันกินเช้าให้คันหายแม่บ่ให้กิน เดี๋ยวแม่สิไปเอามาให้กินนี่กินข้าวอิ่มแล้วนี่ เดี๋ยวลาลงจากอันอาหารปูก่อนนี่ ให้ปูกับย่ากินก่อนนี่แม่ถวายอันนั้นอันนี้เดี๋ยวแม่ลาให้กิน
มาไปเอาผักมากิน จนเอาให้เขาให้เขาให้ เอายัง ฮะ
<coughs> บ่สำบายเนื้อสำบายตัวเนี่ย
อืม บอก
ผักกาดหญ้าซะแม่นแซ่บให้เนาะ
ใส่
อืม
ไม่เห็นมา
เดี๋ยว เหลือแต่ต้น อืม แซ่บ แบ่งกันคนละสองต้น เบิดแล้วซื้อมาอีกนะเดี๋ยวมื้ออื่นบ่บอกยายตาซื้อมา
เราซื้อไซส์แล้วเราเราซื้อมา
เอามากินข้าวเลยเฮีย ไปยัง
อืมไปเหรอ มันใกล้ถึงอยู่มันหลายตัว
ฮะ มันแพ้ไหมเด้อ
แค่ตัว
<laughs>
ประมาณสิบตัว
ป่นอีปูเด้อมื้อแลง ซื้ออีปูมาไว้ป่น ลวกผักมัน อ่อมใส่ปากซีก็ได้แล้วแต่สิเฮ็ด
เอามาเป็น
มันยังใบเนาะเออเออ ก็ตำตำตำ แกขูดอันนี้เดี๋ยว ขูดมันแมว
เอาของงามจุด
อืมขูดน้ำแล้วก็ขูดเอาหน้ามัน เอามันมันแมว แล้วก็ออดแล้วก็ใส่ผัก เป็นน้องหนอดอัวแซ่บ แต่ว่าค่อยๆกินเด้อพี่น้องมันไม่น้ำเด้อ น้ำเต็มเนาะ อืม อิ่มพี่น้อง อิ่มแล้ว สิไปหา ปั่นผ้าปะเนี่ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อ่ะ โอเคค่ะพี่น้องขา กินข้าวเสร็จแล้วก็สิหาเฮ็ดเวียก จักสิไปใส่มาใส่เบิ่งติดตามเอาพี่น้อง คลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้คลิปนี้คลิปกินข้าว กินข้าวกับหยังกินข้าวกับซุปหน่อไม้ส้ม อืมกับลวกผักนานาชนิดหน่อไม้ส้ม แซ่บหลายพี่น้องค่ะอิ่มแล้ว คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะฝากกดกระดิ่งนำค่ะพี่น้องค่ะเพื่อติดตามเวลาแม่นางตองอูลงคลิป ก็จะได้เห็นความเคลื่อนไหวของแม่นางตองอูค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะพบพ้อกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ